น้ำซึ่งไหลมาซึ่งไม่ใช่เป็นน้ำที่ทำให้เราลำบากเป็นน้ำใจ นะครับซึ่งไหลมาทับน้ำที่ทำให้เราเจ็บปวดอยู่นี้จนเราคลี่คลายแล้วก็ สามารถยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันต่อไปได้นะครับผมทองขอกราบขอบพระคุณนะครับทางศูนย์บวรด้วยความซาบซึ้งครับขอขอบคุณครับ
ก็มีก็เดือดร้อนกันหมดอะตอนที่น้ำท่วมเพราะระบบต่างๆมันโดนตัดขาดมันโดนน็อกหมดไงเพราะฉะนั้นอะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วยผมขอบคุณคือคนที่ประมูลพระในเว็บนะครับที่บริจาคพระมาแล้วคนที่ช่วยเรื่องเงินมาและช่วยเรื่องข้าวของมาเนี่ยอันเนี้ยเป็นประโยชน์มากเรียกว่าเป็นการทำบุญที่ได้บุญจริงๆนะครับได้บุญอย่างที่เรียกว่าไม่เจาะจงว่าใครแต่ผู้รับเนี่ยนะผมก็เอามาให้เขาเต็มที่